ครับสวัสดีครับสิมาเบิ่งผลงานมื้อวานนี้เนาะมื้อวานนี้เนาะลงเสือกครับ ลงเสือกแล้วก็พันยอดครับตกมามื้อนี้ครับแดดก็บ่มีเลยครับโอ้ย พายุเข้าบ่ฮู้ใดบุครับก็สิเป็นห้ำดอกมะม่วงล่ะเนาะแต่ว่าฝนน่ะสิบ่แรงคือแต่เก่าผมคิดว่าครับอืมมาเบิ่งครับนี่ครับ การพันยอดครับเฮาลงเสือกล่ะเฮาก็สิมัดต้นมันจั่งซี้ครับก็สิพันขึ้นมาครับ พันยอดขึ้นมาครับพันมันจั่งซี้ครับ ทุกต้นครับอืม ครับ ทีนี้มันก็สิค่อยใหญ่ขึ้นครับเราก็สิเที่ยวมาพันเรื่อยแต่งแขนง เด็ดยอดเรื่อยครับตามแต่ครับสำหรับผู้ที่ปลูกเมลอนเป็นแล้วเพิ่นก็สิเข้าใจกันเนาะ สำหรับผู้ที่ยังบ่ เคยปลูกผมก็สิเว้าให้ฟังพอคร่าวๆครับนี่ครับ ยอดแขนงครับเราก็สิเด็ดออกซุมนี้ครับมันสิเปลืองปุ๋ยครับ แล้วแต่เราสิจงไว้แขนงที่เท่าใดครับคันคันแขนงมาตรฐานเพิ่นก็สิแปดถึงสิบสามครับ ผมก็สิต้องการหน่วยใหญ่แด่ผมก็สิไว้ตั้งแต่แขนงที่สิบขึ้นฮอดสิบห้าครับ ต้องการหน่วยใหญ่เนาะเมลอนผมครับอยากเฮ็ดหน่วยใหญ่ๆหวานๆให้ลูกค้าได้ซื้อกินได้ครับได้หน่วยใหญ่ๆเด้ ราคาเป็นกันเองครับอาจสิอืม อาจสิบ่ค่อยแพงปานใดดอกครับ นี่ครับเบิ่ง ผลงานครับ ลงเชือกแล้วก็พันยอดไว้พร้อมครับ ก็สิยังบ่แล้วครับ ยังฝั่งนั้นครับมันก็สิต้นน้อยอยู่ มันคนละพันธุ์กันครับ เป็นหยังบุพันธุ์นั่นน่ะสิเป็นหยกขาวครับอาจสิต้นน้อยเด้ อย่างมื้ออื่นพุ่นล่ะครับแต่ว่าผมลงเสือกก็สิแล้วเบิดแล้วครับ ร่องนั้นแต่ว่าร่องนี้พันยอดแล้วเบิดแล้วครับสิเป็นสารคามสวีทครับเมลอนที่กรอบ กรอบมากๆครับโดยส่วนตัวผมหนุ่มต้อมศรัณยาฟาร์มคิดว่า มักพันธุ์นี่แหละครับ ความหอมก็คือสิเหมือนน้ำตาลอ้อยเฮากินอ้อยคั้นสดนี่เนาะ หอมได้จังหน่อยครับผมก็เลยปลูกครับปลูกขายพร้อมครับ ที่ลูกค้าผมอาจจะติดใจคือจังผมก็ได้ผมคิดว่าครับ ส่วนหลายคนนี่สิมักหวานๆนะครับมัน texture กรอบนุ่มอีหยังนี่เพิ่นบ่สนใจหรอกครับคันตามบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะอืม ก็สิบ่คือคนในเมืองแหละเพิ่นสิเพิ่นก็สิเว้าง่ายๆเพิ่นก็สิกินเป็นเด้เนาะอาจสิมี texture มักนุ่มมัก กรอบแต่ว่าผมก็ขายอยู่ เมลอนเซาะกราวเนาะตามบ้านนอกเฮานี่เพิ่นสิเน้นหวานครับ อืมว่าแต่หวานยังเพิ่นซื้อบ่ล่ะครับนำบ้านนอกคอกนาเฮาครับอืม นี่ครับ เบิ่งความ สวยงามของการลงเสือกพันยอดเนาะครับ เบิ่งเลยครับ เสือกอันนี้ก็สิผมสิใช้เสือกฟางเด้อครับก็สิบ่ได้ลงทุนเอาฮอดตะขอกอล่ะครับ นะครับคันเฮาใช้เสือกเส้นน้อยมันจะ ครับเสือกนี้บ่ได้ครับจิเพราะมันมีน้ำหนักสิหัดขวนมันขาดครับเมลอนสิได้รับ สิหลุด ได้รับบาดเจ็บก็ได้ครับ นะครับก็เลยต้องใช้เสือกฟางครับในการ มัดขอหน่วยมันเนาะ ครับบรรยากาศก็ได้คือหยังนี่ครับโอ้ยท้องฟ้าปิดเบิดมื้อมื้อนี้ครับโอ้ย ผมก็อยากให้มันแดดออกแล้วครับมันจั่งสิหน่วยใหญ่ครับ